กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราอยู่กันในเกม etheria restart นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงลมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างมีฝนตกบ่อยนะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเดี๋ยวเป็นไข้กันนะ <laughs> โอเคโดยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงทางด้านของเราจะมีการรีหาตัวละครอะไรดีตัวละครอะไรเทพในช่วงต้นเกมเราจะจัดทีมแบบไหนเราจะมาพูดถึงในช่วงของเริ่มเกมเท่านั้นนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าทุกคนสุ่มได้ตัวละครไหนก็ประยุกต์ใช้กันเอาเองนะในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเฉยๆนะครับผมแล้วก็เว็บไซต์ tier list นี้จะทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยเกมนี้กำลังจะมีการเปิดให้บริการในวันพรุ่งนี้ดังนั้นก็สามารถไปดาวน์โหลดล่วงหน้ากันได้นะแต่ณปัจจุบันคือยังไม่มีคิดว่าน่าจะเป็นช่วงดึกๆแหละน่าจะมีการปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วเอาล่ะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำไปร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะและก็อีกอย่างครับสำหรับใครที่เป็นสาย รีไอดี ต้องห้ามพลาดนะครับผมกับโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer 9 ครับสามารถควบคุมหน้าจอเดียวแล้วก็เอาไว้ไปใช้ รีไอดี เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักนะครับผมมีสเปคคอมที่แรงๆเราสามารถเปิดไลน์หน้าจอเพื่อ รีไอดี หาตัวละครเทพๆในเกมนี้ได้ดังนั้นลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเอาล่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะจาก beta test ที่ผมเล่นมาเนี่ยตัวละครตัวนี้นะครับผมจะเข้ามาเป็นตู้แรกแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าเปิดมาเนี่ยเป็นตู้ถาวรแล้วก็เอาตัวละครอื่นเข้ามาเนี่ยก็ fail นะครับผม <laughs> แต่ยังไงก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวละครตู้แรกแหละนะครับผมธาตุเนี่ยจะเป็นทางด้านของสีทองหรือเป็นธาตุแสงนั่นแหละนะครับผมก็สามารถไปดูได้เนาะในเกมและทีนี้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าจุดเด่นของตัวละครตัวนี้เลยก็คืออมตะนะครับผมแล้วก็ตีแรงเป็นสาย DPS ที่แท้ทรูนะเรามาดูการโจมตีปกตินะครับผมมีโอกาส 25% ที่จะมีการติดเปราะบางด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้มีการฆ่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ passive เนาะดังนั้นอาจจะเป็นการฆ่าโดย skill ตัวนี้นะครับผมก็จะได้ในเรื่องของอมตะอีกด้วยซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแล้วก็ไปดูไออย่างที่2 skill ตัวนี้เป็น damage เดียวนะครับผมสร้างความเสียหายเป็น 100% จำนวน3ครั้งแล้วก็ฮิตสุดท้ายเนี่ยสร้างความเสียหาย 100% ของ HP ที่ศัตรูสูญเสียไปดังนั้นยิ่งศัตรูเนี่ยเลือดน้อยลงดังนั้น damage ตัวนี้ก็จะแรงขึ้นนะครับผมประมาณนี้ตี1ฮิตเลือดลดไปประมาณสัก 20% ลดไปอีก 20% เพราะว่ามันตี3ครั้งใช่ไหมและดอกที่3เนี่ยเลือดเหลือเท่าไหร่มันก็จะแรงไปอีกแต่นะครับผมยังไงความแรงเนี่ยก็จะไม่เกิน 350% ของ ATK มาเชียนะครับผมไม่ใช่มาเชียดิมันชื่อว่ามาเซียหรือเปล่าวะที่เขาเรียกกัน <laughs> ไม่แน่ใจนะผมถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยยังไม่ได้ศึกษาชื่อตัวละครนะครับผมก็เล่นๆไปเอาความรู้เฉยๆในช่วงของ beta test 2รอบที่ผ่านมานะแล้วก็ต่อไปครับเราไปดูกันที่ ulti กันดีกว่า ulti เนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายเป็น AOE นะครับผมแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็น 180% ตีจำนวน 2 ครั้ง แล้วก็จะมีการเพิกเฉย def นะครับผม 70% ก็ตัวละครตัวนี้มี ulti ที่เจาะเอ้ยไม่ดีเจาะตีทะลุ def อยู่แล้วนะครับผมประมาณ 70% แล้วก็ตัวเองเนี่ยจะได้รับอมตะอีก1 turn อีกด้วย ซึ่งเป็นตัวละครที่เอาจริงถ้าเป็นในเรื่องของอมตะเนี่ยมันไปโดดเด่นใน PvP อย่างแน่นอนนะครับผมทำให้ยืนนานเนาะซึ่งตัวละครตัวนี้ก็สามารถเช็คได้ครับไม่ว่าจะเป็นโหมดออโรราอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ tier 0.5 ซึ่งต่ำสุดเนี่ยก็จะเป็นอยู่แค่ tier 1นะครับผมยังไงก็เป็นตัวละครที่DPS ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมหรือเปล่าวะใช่นะครับผม DPS ที่ดีที่สุดแล้ว ต่อไปนะครับผมเราที่หาได้แล้วต่อไปครับเรามาหาตัวละครตึงๆดังนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ดีหาจนกว่าจะได้ 3 ตัวละครตัวนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะดังนั้นก็มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละ ซึ่งตัวละครตัวนี้จะแนะนำเป็นทางด้านของลิลลี่ ลิลลี่ดียังไง ด้วยความที่ว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว turn-based ใช่ไหมล่ะ เรื่อง speed เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญสำหรับเกมอยู่แล้ว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกตินะครับผมจะมีการเพิ่มค่า turn meter นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นเกม Black Clover อ่ะมันก็จะมีแถบค่าลงมือใช่ไหมล่ะ นอกจากมันจะลงมือตามความเร็ว มันก็จะมีแถบค่าลงมือด้วย ดังนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเพิ่มในเรื่องของแถบค่าลงมือให้กับฝ่ายเราด้วย นอกจากนั้นนะครับผมยังไม่ได้หมดแค่นี้ครับ ยังมีในเรื่องของการเพิ่ม speed อีกด้วย ซึ่งก็จะมีการเพิ่มเป็น 30% ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย twin trick นะครับผมตรงนี้อยู่แล้วก็จะมีการเพิ่มเป็น crit damage 3 turn เพิ่มเติมตรงนี้ด้วย 50%เห็นไหมล่ะ มีในเรื่องของการ buff ความเร็วแล้วก็เพิ่มความเร็วให้อีก นอกจากนั้นนะครับผมยังมีในเรื่องของการ reset cooldown ด้วยตรงนี้ แล้วก็ขยาย cooldown ให้กับมอนฝ่ายศัตรู โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรปั่นป่วนอะไม่ว่าจะเป็นพวก PvP หรืออะไรต่างๆนานาคุณดูดิ tier O ทั้งหมดเลยอะ tier 0ทุกคน และนี่ก็คือตัวละครที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปหานะ บอกได้เลยว่าขอแค่มีตัวละครนี้อะไม่ว่าคุณอยากจะจับคู่เป็น DPS ตัวไหน มันก็เก่งมากๆแล้ว แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแค่ตู้ธรรมดาผมก็เลย ไม่ได้พูดถึงว่าเฮ้ยเราจะต้องไปรีหาตัวละครตัวนี้นะ เพราะว่าตัวละคร limited เนี่ยมันมีตัวนี้ แล้วก็ต่อไปครับ เรามีตัวเพิ่มความเร็วแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าอยากจะจับคู่ให้มันตึงกว่านี้ นี่แนะนำเป็นตรงนี้เลย Cross นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่า ความคืบหน้าการแฮ็กฝ่ายเราเนี่ยโจมตีแรงขึ้น ซึ่งศัตรูเนี่ยจะได้รับสถานะที่ชื่อว่าความคืบหน้าของการแฮ็กตรงนี้จะมีการเพิ่มความเสียหายลดความเสียหายที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆนานาเนาะเอาเป็นว่าถ้ามีการครบ stack แล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแฮ็กตรงนี้จะมีการเพิ่มเลย 25% นะครับผมโอ้โหแม่งโคตรที่จะดีอะแล้วก็ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ 40% โอ้ของดีจัดๆไม่ว่า PVP หรือว่า PVE เนี่ยดีทั้งคู่ครับ และนอกจากนั้นนะครับผมยังมีทางด้านของตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของคืบหน้าการแฮ็กนะ skill ที่2 ulti กันดีกว่า ulti นะครับผมมีลด def 60% ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยจะมีการเพิกเฉยตาม def ใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันยังจะมีทางด้านของ skill ที่ 2 ที่เขาไม่ได้เพิกเฉย แต่ว่าเขาก็แรง ดังนั้นเราสามารถเอาตรงนี้เนี่ยไปติดได้พอไปติดก็ลด def 60% skill 2เนี่ยจะเป็น skill 2ที่แรงมากๆเลยสำหรับตัวละครตัวนั้นนะก็บอกได้เลยว่าตรงนี้ก็ควรที่จะมีและ speed ที่ลดลง 30% อีกโอ้โหโคตรที่จะอร่อยมีตัวละครที่แบบเพิ่มความเร็วแล้วมีลดความเร็วอีกโคตรที่จะตึงนะครับผมก็ลองเลือกเอากันแล้วกันเนาะสุดท้ายแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวละครอย่าง support เราจะเลือกอะไรดีถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นสายจบเร็วนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวละครตัวนี้ที่ผมแนะนำนะนั่นคือเฟรย่าเฟรย่าทำอะไรได้เรามาดูกันที่ ulti ก่อนเลยนะครับผม ulti เนี่ยเขาจะมีในการเพิ่ม ATK 40% ซึ่งตัวละครไอ้ limited ที่เราสุ่มมันใช้อะไรใช้ ATK ใช่ไหมดังนั้นตรงนี้ได้ใช้นะครับผมแล้วก็จะมี Nightmare Nightmare ตรงนี้จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% และนอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีการ heal นะครับผมตามความเสียหายที่เราเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูได้อีกอย่างเช่นตีไป 50,000 ก็จะมีการ heal เลือดตาม 15% ของ 50,000 นั่นแหละทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียกันดีกว่าข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือมันมีแต่ตัวละครระดับ SR ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปพูดในเรื่องของ SR ด้วยแต่ว่าถ้าเราเอาทีมนี้เนี่ยมันก็ยังมีจุดที่ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของถ้าเกิดว่าเรา burst ไม่ตายนะครับผมโดนพลิกเกมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างงานงอกด้วยความที่ว่าทีมนี้เนี่ยมันเป็นทีม full buff นะครับผมแต่ถ้าเอาความแรงนะครับผมมันก็ประมาณนี้นี่แหละแล้วทีนี้เรามาดูตัวละครที่สามารถแทนที่ได้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ตัวละครดังนี้ซึ่งอย่างแรกเลยก็คือคลอสนะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีก็ได้นะครับผมขอแค่เรามีทางด้านของลิลลี่ตัวลดความเร็วมาแล้วเอาเป็นตัวนี้ก็ได้เป็นตัวละครอย่าง sup DPS โรซ่านั่นเองโรซ่าเรามาดูกันดีกว่าข้อดีของโรซ่าเนี่ยมันจะอยู่ตรง passive ตรงนี้แหละ passive เนี่ยจะมีการทำงานถ้าเกิดว่ามีการติดคีนะจะมีการแปะ debuff ที่ชื่อว่าตัวนี้นะครับผมและไอ้ debuff ตัวนี้มันทำงานยังไงก็คือนะครับผมจะมีการรับความเสียหายเพิ่มขึ้นศัตรูนะติดรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% ของการโจมตีพื้นฐานเราและนอกจากนั้นเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะก็คือตัวละคร debuff อย่างมัชเชียตัวนี้นะครับผมเรียกแม่งมัชเชียนี่แหละ <laughs> เอาตามแปลภาษาโจมตีไปปุ๊บติด critical โรซ่าเขาจะมีการโจมตีปกติพื้นฐานออกไป1ครั้งด้วยช่วยเสริมตรงนี้ก็จะเป็น sub DPS ที่ค่อนข้างที่จะดีและนอกจากนั้นเนี่ยโรซ่าเขาไม่ได้มีแค่นี้นะครับผมยังมีให้ในเรื่องของการลด speed กับศัตรูอีกด้วย 30% เห็นไหมใกล้เคียงกับตัวละครตัวนั้นเลยและยังมีทางด้านของการเพิ่มอัตรา critical 30% อีกด้วย ตรงนี้ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้มี debuff ทำให้รุนแรงแต่การเพิ่มอัตรา critical ตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าตีไม่ติด critical damage critical ก็ไม่ทำงานครับและ damage อีกเท่าหนึ่งเนี่ยก็หายไปเต็มตัวเลยดังนั้นตัวละครที่แทนคลอสได้เนี่ยจะเป็นทางด้านของโลซานะครับผมอีกตัวละครหนึ่งทีนี้เราไปดูทางด้านของสาย sup กันดีกว่าสาย sup ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้นะตัวละครเติม35บาทตัวนี้ก็ดีนะครับผมซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยมันจะเป็นจุดเด่นจากตรงนี้มากๆเลยถ้าเกิดว่าได้รับ damage ถึงตายจะไม่ตายครับเลือดเด้ง 20% ตูมนะครับผมเป็นตัว heal ที่มีคงกระพันให้ด้วย <laughs> เนี่ยตรงนี้คงกระพันเป็นไงโคตรที่จะดีนะครับผมตัวละครที่เติม35บาทคิดว่า น่าจะมีกันทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายฟรีจ๋าก็ลองไปหาตัวละครอย่างตัวนี้นะครับผมที่ถ้าเกิดว่าเพื่อนตายก็สามารถชุบเพื่อนได้อ่ะประมาณนี้นะครับผมสัก2ตัวละครกันแล้วกันที่เป็นสาย healer หรือถ้าเกิดว่าคุณได้ตัวละครอื่นก็ adapt ใช้ตามที่ทุกคนต้องการกันแล้วกันเนาะก็มีตัวละคร healer 2ตัวที่ผมแนะนำไปแล้วทีนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้หมดแค่นั้นพวกโรซ่าเนี่ยอ่ะจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้มี2ตัวนี้ที่เอาไว้ลดความเร็วแล้วเรา adapt ใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมอย่างเช่น ใช้เป็นตัวนี้ช่วงเริ่มเกมนะซึ่งแจกเป็น 30% คล้ายๆกับโรซ่าเลยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้ skill 2 ครั้งใน1 turn ได้ก็คือใช้ skill ตรงนี้ไปนะครับผม buff อัตรา critical ปึ้งนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ตัวนี้ต่อเป็นการลด def อีก 60% นะครับผมก็จะทำให้ทางด้านของมัชเชียของเราเนี่ยมันก็ damage แรงขึ้นก็สามารถใช้ได้เช่นกันหรือจะเป็นตัวละครอื่นๆอย่างตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวละคร sup DPS ได้ดีเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการลด def 60% เพิ่มเปราะบางให้กับทางด้านของฝ่ายศัตรูแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับผมที่อะไรเนี่ยโจมตีเป็นความเสียหายจริงนะครับผมลองไปอ่านเอากันแล้วกันเนาะซึ่งตรงนี้ก็จะมีอีกตัวละครอะไรเนี่ยมีลด speed ให้นะครับผมแล้วก็ลดในเรื่องของผล resist ซึ่งผล resist ตรงนี้คิดว่าน่าจะ PvP โดดเด่นที่สุดแล้วนะครับผม damage resist ถ้าอิงเป็นเกม Black Clover นะไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เนี่ย มีความหมายเดียวกันไหมแต่คิดว่าความหมายเนี่ยน่าจะเดียวกันเนาะก็คือการลด damage นะตรงนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage แรงขึ้นเหมือนกันถ้าเกิดว่าศัตรูยิ่งมี damage resist เยอะก็จะทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้น้อยลงเนาะตรงนี้ก็ดีนะครับผมลดไป 40% ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ลดความเร็วอีกก็สามารถใช้ได้นะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยดังนั้นนะครับผมทีมที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีเป็นประมาณนี้ในช่วงต้นเกมกันแล้วกันซึ่งถ้าเกิดว่าใครสุ่มได้ตัวละครไหนหรือว่าอวยตัวละครไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็ลองไปจัดทีมเอากันแล้วกันเนาะแต่ช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำไว้เป็นประมาณนี้สามารถไป adapt ใช้ตามความเหมาะสมของเราเลยสุดท้ายแล้วนะครับผมมันก็อยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากจะไปเล่นสายไหนไม่จำเป็นจะต้องไปตาม meta ก็ได้นะครับผมขอแค่เราเล่นแล้วก็มีความสุขกับในเกมเนี่ยผมก็คิดว่ามันโอเคแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอ้ออย่าลืมติดตามไลฟ์ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะ